ช่วง อร่อยอย่าง thaithai
งำงำงำ
อ่า มาถึงช่วงนี้นะครับ
ค่ะ
ไปกันหน่อยไปหาอะไรทานกันหน่อยสิ
เออ
อ้าวไปที่จังหวัดกาญจนบุรี
กาญจนบุร
ใช่
ี
จังหวัดนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่น่าท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็เป็นจังหวัดที่แหมยอดฮิตเลยทีเดียวนะครับ
อืม
เพราะว่ามีที่เที่ยวเนี่ยมากมายนะครับ
ใช่ค่ะ
เช่นเดียวกับร้านอาหารครับ
อืม
ที่เที่ยวเยอะร้านอาหารก็ต้องเยอะนะครับ
มาก
ที่นี่เขาเรียกว่าเป็นเมืองแห่งขุนเขาและสายน้ำครับ
อื
เมนูที่เราจะพาไปกินในวันนี้นะครับ
ม
นั่นก็คือเมนูปลาน้ำจืดจ้า
อ่า ดูดี
แต่ต้องบอกว่า ร้านเนี่ยเนี่ยเราจะแนะนำกันต่อไปคือเด็ดจริงๆผ่านไปประมาณต้องแวะนะครับเมนูเด็ดของเขาก็คือปลาคังทอดน้ำปลาแห่งร้านเจนนี
อืม อืม ว้าย อ้าว แม่สุนีเปิดร้านเหรอ
คนละนี
โอเค
อันนี้นีเนาะนี่
เอาไปดูสิอุ
<laughs> เออ้
ย หิวเลยอะทำไมมันน่ากินขนาดนี้
เออ
นี่ละค่ะ ปลาคังทอดน้ำปลานะคะ โอ้โห จัดจานมาแบบว่าน่ากินมากๆเลยทีเดียว
ครับ
เขาบอกว่าเจนีผู้ซึ่งขลุกอยู่กับการทำครัวนะคะ โดยเฉพาะเมนูปลามานานกว่า ยี่สิบเจ็ด ปี บอกว่าปลาคังทอดราดน้ำปลาเนี่ยเป็นเมนูที่ลูกค้าทุกโต๊ะนะคะ เมื่อมาถึงร้านปุ๊บจะต้องสั่ง
ครับ
โต๊ะไหนไม่สั่งเหมือนคุณมาไม่ถึงนี่ นะคะโดยเมนูนี้เนี่ย
อืม
เขานำปลาคังสดเนื้อใสเหงือกแดงแจ๋คือสดเลยอ่ะจับได้จากเขื่อน
ครับ
แถวจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ น้ำหนักประมาณ ห้าร้อย กรัม มาแล่เนื้อเอาเป็นแว่นๆนะคะ ชิ้นก็กำลังดีที่เราเห็น แล้วเขาก็นำไปทอดในกระทะที่มีน้ำมันพืชท่วม แล้วก็ไฟแรงจัดนะคะ ซึ่งจริงๆพอร้านนี้เขาใช้เตาแก๊สแบบหัวพุ่ง ที่ใช้กันตามร้านข้าวต้มนะคะ เขาบอกว่าถ้าเกิดทอดด้วยไฟไม่แรงเนี่ย
อืม
มันจะอมน้ำมันไง
อืม
ทอดไปจนกว่าเนื้อปลาออกสีเหลืองสุกหนังกรอบฟูแล้วค่อยตักขึ้นมาพักสะเด็ดน้ำมัน
ครับ
จากนั้นนะคะก็ทำน้ำราดซึ่งมีส่วนผสมของน้ำเปล่าครึ่งถ้วย น้ำซุปข้าวมันไก่ผสมกับน้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชา หัวน้ำปลาจากแม่กลองหนึ่งถ้วยน้ำซุป ผงปรุงรสนะคะ แค่ปลายช้อนพอ แล้วก็เหยาะน้ำมันพืชลงไปนิดนะคะ เพื่อว่าเวลาเคี่ยวน้ำปลามันจะได้ไม่ไหม้ไง
อืม
ตั้งเคี่ยวส่วนผสมทั้งหมดด้วยไฟกลางนะคะ ก็หมั่นคนให้น้ำตาลเนี่ยละลายพอเดือดได้ที่เราปิดไฟนะคะนำไปราดบนเนื้อปลาทอดที่เตรียมไว้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น
อืม
ก็ถือว่าเป็นเมนูหนึ่งที่เรียบง่ายนะคะ แต่ว่าอร่อยคือลูกค้าชิมแล้วบอกเลยว่าเขาติดใจถูกโต๊ะค่ะ
ครับนอกจากนี้นะครับก็ยังมีเมนูปลาอื่นๆอีกมากมายนะครับอย่างเช่นแกงส้มปลากดหน่อไม้ดองอย่างนี้อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูของร้านนี้เลยนะครับที่ห้ามพลาดนะครับจุดเด่นของเมนูนี้นะครับอยู่ที่การคัดเอาแต่หน่อไม้อ่อนนะครับมาดองด้วยเคล็ดลับพิเศษนะครับซึ่งเข้ากันได้ดีกับน้ำแกงที่มีรสเปรี้ยวนำ
อืม
ตามด้วยเค็มเผ็ด หอมขึ้นจมูกนะครับ ที่เด็ดเคล็ดลับนะครับ ที่ทำให้น้ำแกง เอ่อ ซึ่งเป็นน้ำแกงส้มปลากดหน่อไม้ดองเจ้านี้นะครับ เยี่ยมยุทธกว่าที่ไหน ก็ตรงที่เจนีนะครับ เจนีเขาควักหน่อไม้ดองจากไหมาคัดเอาแต่ยอดอ่อนนะครับผึ่งให้แห้งแล้วก็นำไปแช่ในน้ำซาวข้าวนะครับ
อืม
เพื่อให้ได้ความกรอบเปรี้ยวแล้วก็สีไม่คล้ำด้วยนะครับผมประมาณ หนึ่ง เดือน โดยใส่เกลือลงไป หนึ่ง ขีดนะครับ ต่อหน่อต่อหน่อไม้ หนึ่ง กิโลกรัมนั่นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูพื้นๆหรือเมนูที่มีพริกแกงกลิ่นหอมนะครับ รสจัดจ้านอย่างชูชีปลากด แกงต้มยำปลาคัง แกงป่าไก่ หรือแม้แต่ผัดวุ้นเส้นนะครับ แล้วก็กบทอดกระเทียมพริกไทย แต่ละเมนูเนี่ย ล้วนแล้วแต่ชวนให้เพลิดเพลินเจริญอาหารเป็นยิ่งนักนะครับอย่ารอช้าครับ
โอ
บอกพิกัดกันหน่อยนะฮะ
้ จ้า
สำหรับใครที่อยากไปชิมนะครับ ร้านเจนีพิกัดอยู่ที่ สามสามสามทับเจ็ด ครับ หมู่ สี่ ตำบลวังศาลา อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุร
อ่ะถึงแล้วจ้า
ี
เห็นป้ายเมื่อกี้ก็เพราะว่าถึงเรียบร้อยนะคะ
เออ
เขาบอกว่าสำหรับนักชิมต่างถิ่นนะคะ ถ้าเกิดคุณเดินทางมาจากกรุงเทพผ่านจังหวัดนครปฐม อำเภอบ้านโป่ง
อืม
จังหวัดราชบุรี มุ่งหน้าไปทางจังหวัดกาญจนบุรี ก็จะผ่านอำเภอท่ามะกา แล้วก็อำเภอท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี
ครับ
ขับรถเลยแยกไฟแดงท่าเรือนะคะ ซ้ายมือจะเห็นร้านขายของฝากแม่บัวคำ ต้องขับเลยขึ้นไปนะคะ แล้วก็ให้ผ่านแยกไฟแดงหนองเสือ แล้วค่อยยูเทิร์นกลับมาทางกรุงเทพ
อืม
ซ้ายมือก่อนถึงป้อมตำรวจแยกหนองเสือสังเกตดีๆนะคะ ก็จะเห็นร้านเจนีเนี่ยตั้งอยู่ใต้เงาไม้ร่มรื่นค่ะ
ครับ
อ่ะโทรศัพท์สอบถามเพิ่มเติมได้ก่อนเลยนะคะ ที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ ร้านนี้เปิดทุกวัน สิบโมงครึ่งถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ แต่ว่าเช็คกันนิดนึง ช่วงนี้ก็อย่างที่ทราบๆกันดีอยู่เนาะแต่ละวันหยุดก็จะไม่แน่นอนนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ลองโทรไปเช็คกันก่อนด้วย
คร
ขอบัคุณข้อมูลความอร่อยนะคะ
บ
จากไทยรัฐออนไลน์ค่ะ
ช่วง อร่อยอย่าง thaithai